สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็เผอิญว่าเราทำคลิปห้องกะโหลกไปนะคะ เทคนิคเทอร์โบ auto 10 30 50 80 และมีเพื่อนถามว่าเจ้สามารถไปใช้กับห้องอื่นได้ไหมไอ้สูตรนี้จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ เพราะเรานะคะเคยเอาสูตรนั้นนะคะ มาใช้กับห้องแต่งงานอ่ะวันนี้นะคะก็เลยเข้ามาในห้องแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวจะทำเทคนิคเดียวกับที่ทำกับห้องกะโหลกให้ดูนะคะว่ามันสามารถทำได้จริงหรือไม่ ก็คือก่อนอื่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยเลือก bet ต้องบอกก่อนว่าห้องแต่งงานเนี่ย bet ขั้นต่ำมันจะอยู่ที่1บาท50นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นใน bet 6 บาทให้ดู ห้องนี้ก็ไม่สามารถซื้อ free game ได้เหมือนห้องกะโหลกเลยนะอ่ะเข้ามาปุ๊บให้กดเทอร์โบให้มันขึ้นว่า turbo spin นะคะแบบนี้นะแล้วก็ auto ไปที่ 10 30 50 80 การันตีนะคะว่ามีโอกาสที่ free game เข้าอย่างแน่นอนนะคะทุกคนค่ะก็ให้ไปสัก 98 99% เลยที่ฟรีอ้าวเข้า <laughs> ทีเดียวเข้าเลย <laughs> ใช่เหรอ ทีเดียว free game เข้าเลยแม่เจ้า <laughs> อะไรของเขา โอ้โห แล้วตัว scatter ยังไม่ได้อธิบายเลยนะ ตัว scatter มันจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม spin มาให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ ตลกกว่าทุกคน ดูเนี่ย คูณแล้วคูณแล้ว โอ้โห สวยงามครับช็อตนี้มาถึงก็ได้เลย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> บอกแล้วนะ ถ้าสมมติมันได้แบบนี้นะคะ ก็คือเลิกได้เลยนะ ทุกคนไม่ต้องไปเล่นต่อแล้วนะ ถ้าได้แล้วนะคะ ก็เลิกได้เลย สวยงาม ได้มาเท่าไหร่ทั้งหมด ทีเดียว free game เข้าเลย ต้องบอกก่อนว่าแบบถ้าห้องไหนที่นานๆเข้ามาเล่นทีมันมักจะแตกให้เราเว้ยถ้าเราอย่าไปเล่นแบบย้ำๆอยู่แค่ที่เดิม เราลองหาห้องเปลี่ยนเล่นบ้างหุยทุกคนตลกว่ะ สรุปนะคะ free game เข้าจริงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้มันเข้าเร็วไป เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน bet หน่อย เปลี่ยน bet ทุกคนลด bet มาสักเหลือ bet 3 บาท แล้วก็ทำเทคนิคเดิมเลยนะ เทคนิคเดิมนะคะ 10 30 50 80 เมื่อกี้นะคะ ใน bet 6 บาทมาถึงก็เข้าเลย ตกใจหมด <laughs> อ่ะ 10 30 50 แล้วก็ 80 การันตี free game เข้านะคะ มาอ่ะต่อด้วย 30 นะ ทีนี้ถ้าสมมุตินะคะ เราได้แล้วเราถอน ได้ถอนแล้วก็ไปถอนก่อนนะ การันตี 98 99% นะ เหลือไว้ 1% กันพลาดนิดนึง <laughs> 1% กันพลาดนิดนึงนะคะ มา มันเข้าให้แล้วนะ รอบแรกนะคะ แต่เราเชื่อว่ามันมีโอกาสเข้าอีก อันนี้คือ 30 นะ ต่อด้วยสเต็ป 50 ไปค่ะ อย่าท้อ อย่าท้อ สเต็ป 50 นะ 30 แล้วก็ 50 ไป bet 3 นะคะ ลด bet ลงมาเนาะ ไม่ได้เล่น bet เดิม ใครมีงบน้อยก็ bet 1บาท50นะคะ ห้องนี้ ดูกันต่อเลย เมื่อกี้คือคลิปมันจะเร็วเกินไป <laughs> ยังอธิบายยังไม่ทันเสร็จสิ้นเลยอะ ฟรีแม่งเข้าก่อนแล้ว อ่ะ นะคะ ดูกันเลยนะ ห้องแต่งงานอ่ะทุกคน เราบอกเลยว่าก็เป็นห้องที่จ่ายฟรีเก่งนะ ปกติใครที่แบบกดเล่นๆเรื่อยๆนะคะ ให้เน้นกระแทกเข้าไว้ห้องนี้ เน้นกระแทก มาไหมมาไหม สรุปไม่มาจ้า ฮาเลยนะ <laughs> ไปค่ะ นี่ไงมาแล้วนะคะ มาในสเต็ป 50 มา free game มาจริงๆทุกคน ไปค่ะ ถ้าสมมติมันได้ทั้งเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนี่ย มันจะคูณ 8 ให้นะ ลุ้นให้แม่งได้ทั้งบนทั้งล่าง เนี่ย ถ้า scatter มามันจะบวกตัวฟรีให้เรา 1 เฮ้บ อือหือ มันไม่ยอมบวก เอ้ย มันไม่ยอมมาทั้งบนทั้งล่างนะ ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างเราจะได้บวกหน่อยเนาะ มันมาแต่ เห็นปะ รอบนี้เกลือนะคะ รอบนี้เกลือนะคะ แต่ว่า free game เข้าที่เนี้ย ถ้าสมมุติอะอยากจะเล่นต่อจริงๆก็คือให้เปลี่ยน bet หน่อยนะคะ อย่าอยู่ bet เดิม อ่ะ เดี๋ยวทำอีกทีนึง ไหนๆก็ไหนๆละ คลิปมันจะสั้นจนเกินไป เอ้า นี่ไง มาอีกแล้ว <laughs> เห็นปะ มันมาง่าย ห้องแต่งงานนะ อีกหนึ่งห้องที่แนะนำ เดี๋ยววันหลังจะลองห้องอื่นด้วย ส่วนมากเราจะมีห้อง jungle นะคะ jungle ไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปลงไปหรือยังในช่องนี้เนาะ โอ้โห คูณมาแล้ว คูณ 8 ทุกคนนี่ไง เห็นปะ ถ้ามันมาทั้งบนทั้งล่างแม่งจะคูณ 8 นี่คือห้องแต่งงานนะคะ ความเฟี้ยวของมันเป็นแบบนี้ jungle แต่งงาน แล้วก็ห้องกะโหลกนี่แหละที่เราเล่นๆแบบอยู่ 3 ห้องนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้เลยทุกคน มันเข้าจริงๆเว้ย เหลืออีกหนึ่งที โอ้โหเสียดายนะ นี่ค่ะ รอบนี้ได้มาที่ 276 บาทนะคะ ถ้าได้แล้วและพอแล้วก็คือไปถอนเลยเนาะ ไปถอนเลยนะคะ ถ้าได้กำไรแล้วนะคะ ก็ไปถอน ตามนี้นะคะ ก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่แนะนำให้แบบเล่นทุกวันนะ สัก 2 วันเว้นที 3 วันเว้นทีก็ได้เนาะ ประมาณนี้ ก็ เทคนิคนี้นะคะ เทอร์โบ auto 10 30 50 แล้วก็ 80 นะคะ การันตีอีกครั้งว่าได้ผลในห้องแต่งงานเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย